หมดครึ่งแรกเป็นที่เรียบ ตอนนี้เกมในครึ่งหลังเริ่มแล้วครับ อย่างต่อบอลกันอยู่ใกล้ๆนะครับ
พูลิซิช
โอ้ถือว่าจับบอลพลาดเลยนะครับทำให้ลูกไปเป็นของฝั่งตรงข้ามเลยครับ เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดตวัดเข้าไปแล้วครับ เอาละครับเผชิญหน้ากับตัวประกบแล้วก็กระชากผ่านไปได้ แล้วก็ต้องให้คำชมเขาเลยนะครับว่าเข้าสกัดจังหวะนี้ได้เยี่ยมมากครับ เขาน่าจะผ่านไปได้นะครับ ลูกนี้ก็ทำได้เยี่ยมครับและจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห ผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับ ต้องมีเพื่อนเข้าไปช่วยเอ็นโกโลกองเต้แล้วครับ ป้องกันไว้ได้เยี่ยมเลยครับลูกนี้
ทิโมแวร์เนอร์ มาคอส
มันเป็นจังหวะเปิดที่เหมาะเหม็งจริงๆครับ โอ้เล่นรับส่งต่อบอลกันอย่างนี้อีกฝั่งก็ได้แต่ยืนงงครับเล่นกันเป็นลิงชิงบอลเลยครับตอนนี้ เอาละครับยังมีลุ้นอยู่นะครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายได้บอลตรงนี้ก่อนครับ ผู้รักษาประตูจะเป็นคนแต่เปิดเกมขึ้นไปครับ
ทิโม แวร์เนอร์
นี่ครับตักบอลสูงขึ้นหน้าไปได้ดีครับ ลูกนี้ต้องชมเลยครับว่าเข้าไปสกัดได้เยี่ยมจริงๆครับ ดูนะครับจังหวะนี้เขายืนเหลื่อมจากกองหลังตัวสุดท้ายไปนิดเดียวเท่านั้นครับโอ้น่าเสียดายครับก็เลยกลายเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อน ทิโมแวนเนอร์ล้ำหน้า เกมเก้าสิบนาทีเผลอแป๊บเดียวครับเหลืออีกแปดนาทีสุดท้ายเท่านั้น เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้วและลูกนี้ยิงเลยครับ และผู้ตัดสินก็ให้ทดเวลาในครึ่งแรกนี้สามนาทีครับ แม่และลูกเปิดลูกนี้ไม่ทะลุครับไปติดฉลับกองหลังนิดเดียวเท่านั้นครับทำให้บอลทะลักกลับไปเลยครับ เอาละครับมีโอกาสที่จะและเขาก็ยิงเลยครับโอ้เป็นเซฟที่สุดยอดจริงๆครับ
เตียโกซิวา
เป็นลูกทุ่มของพวกเขานะครับแล้วก็ต้องพยายาม